สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะครับ วันนี้ Nan บ้านหลวงจะมาถ่าย คลิปครับ ในวัดพระธาตุ เมล็ดข้าวครับตั้งอยู่ที่บ้านนาหวายครับ วันนี้ พากันมาสักการะเนาะครับเนาะสักการะ วัดพระธาตุครับเอาน้ำอบน้ำหอมมา รด พระธาตุด้วยกันครับสักการะเนาะครับเนาะวันนี้เป็นวันดีครับเป็นวันที่1นะครับเนาะ เป็นวันที่หวยออก ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมครับสักการะของ อำเภอบ้านหลวงนะครับเนาะพากัน5-6ชุมชนนี่ครับมาสักการะ พระธาตุเมล็ดข้าวครับ วันนี้ครับ ก็ให้เพื่อนๆชมกันยาวๆครับ เพิ่นก็มีการลงชื่อนะครับเนาะลงชื่อใส่ผ้าเหลืองครับเอาไปห่มพระธาตุครับเปลี่ยนผ้าใหม่นะครับเนาะอันนี้ผ้าใหม่ครับ
งามที่ของเขาเขียนผู้เรียก
เอาผ้าเก่าออกครับไปห่มให้ใหม่นะครับ พากันมาห่มผ้าพระธาตุนะครับเนาะเปลี่ยนผ้าครับ
แหมสองครอบครัวเจ้ากำนี่นะ
คือเป็นงามคนเป็นโค้คนเป็นงาม
โอ้เออ ต้องงามนี่กันกั้นเอาขนาดนั้นนี่
เจ้าคนเป็นยังงาม
จ้า กั้นงาม
พระธาตุเมล็ดข้าวนี่ก็นมนานครับ เป็น 700-800 ปีคืนหลังเนาะครับเนาะที่ ชาวอำเภอบ้านหลวงเคารพบูชามาตลอดครับ ก็พากัน หมดอำเภอบ้านหลวงนี่แหละครับ พากันมาสละสลวยของ ยามถึงเวลานะครับปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งครับก็มา สละสลวย เนาะครับ กับหมด ทั้งนายอำเภอครับนายอำเภอก็มาทำพิธี เปิด นะครับมาเป็นประธานครับ มาทำ สละสลวยของอันนี้แหละครับพระธาตุเมล็ดข้าวครับอันนี้ครับ เป็น 700-800 ปีขึ้นหลังแล้วครับอันนี้ เคารพบูชาของบ้านนาหวายครับตั้งอยู่บ้านนาหวายทางออกไป ทางอำเภอเชียงม่วนนะครับ จังหวัดพะเยาพุ่นล่ะครับ 5-6 ตำบลนะ5-6 หมู่บ้านนี่ก็เอา ต้นเอา หยังมานะครับเอามาทานมาหยังครับมารวบรวมกันอยู่พระธาตุเมล็ดข้าวครับวันนี้ครับ5-6 ชุมชนครับ มีต้นมีหยังมี ข้าวตอกดอกไม้ครับ ก็มากราบมาสละสลวยนะครับปีนึงก็มีครั้งเดียวครับ ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ก็มีการแห่ต้นแห่อย่างพร้อมนะครับเนาะก็ให้เพื่อนๆชมกันยาวๆไปเลยนะครับ
อิดขณะที่เขาขึ้นเพิ่มขึ้นมาก็ยังอิดกันนะ อยากเป็นลม
กูกำลังพักวิทย์อยู่ ปวดหัวเลย
ขอบคุณที่สงสาร
สงสารมากเลย
เจ้าขอบคุณมากค่ะ ไว้ละ พอเว้นกันแม่ เว้นก่อย
มาคนเดียวนี่หว่า มาไม่ได้ไหม มากันเลย
สองแขนของให้สอดกอดไว้อย่าให้ใครมา
เอาตามหาจากเมืองโขงมานะครับมาติดบอกไฟให้พระเจ้าพระธาตุเขาในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านปลัดเป็นอย่างสูงครับเอาไม่เตี้ยวแฝง เขาห้องนักการบ้านเขาสมัยก่อนนี่ยังใกล้ ถามวัดปางทับถามแดงกึ่งครับบ้านบ่แพ้กับแตงครับ เอาตะวันหอมมาพร้อมกันได้นะครับวันนี้ใช้หลายนะมันจะร้อน ครับ ครับผมสละถลุงนะครับการลดน้ำดำหัวนี่ก็เป็นประเพณี คู่กับ เมืองเหนือของเขามานะครับท่านานนอกจากนี้ประเทศใกล้เคียงนะครับเวียดนามพม่ากัมพูชานะครับอินโดนีเซีย สมัยจะเป็นอิสลามเนาะ ก็มีประเพณีเหมือนกับเขานะครับ นายแปะอายุยืนนะครับท่านประธานสภาอบตสวัสดิ์เนาะแล้วก็พร้อมด้วย คณะของสมาชิกสภาทุกท่านนะครับที่ได้ ให้ความร่วมไม้ร่วมมือมาร่วมกันในวันนี้เนาะในส่วนที่สวด วันนี้ ก็ได้ต้มนอมานะครับ สมัยก่อนนะครับหันลงนันตามันโพสลงคลิปนะครับก็ตอนนั้นสีเนาะเราไปดูไปเสิร์ชพอใน YouTube นะครับนี้ ข้าวกินนออยู่เนาะผมก็ไปรับพอเปิดอยู่นะครับตอนนั้นสีก็ ครับถ้าพร้อมแล้วก็ มานั่งอยู่กับที่ครับทบน้ำเอาลงเอาลงที่กันบ้านคุณสามเอาลงนะ พูดว่า เราได้มาเข้าร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์นี่ก็เหมือนกับสืบชะตาหลวงนะครับ ถ้าปัจจัยโอกาสสำคัญก็มาได้เจริญพุทธมนต์นะครับมาขึ้นบ้านใหม่ก็มามีงานสมโภชก็นะครับก็มาได้ เปิดขออนุญาตแจ้ง เดี๋ยวเราปีมาลงปีนี้เป็นปีงูใหญ่นะครับปีมาลงครับ ก็ตรงกับจุลศักราช1386นะครับปีนี้จำอย่างเดียวนะครับเพราะว่าป่ากลางรักษาน้ำนี่นะ มันน่าจะแห้งแล้งน้อยนะครับเราอาจจะหาได้เนาะ ครับน้ำบอเลิกแต่ละบ้านอาจารย์นี่นะ10 21ต่อนะครับบ้านวีปัดตัดก็ผมลงไปแต่น้ำบอแต่ขันได2 ขั้น ครับ ตรงกับจุลศักราช1386ครับปีมะลงปีงูใหญ่ครับเนาะปากกลางรักษาน้ำนี่จะแรงน้อยนะครับตามคำทำนายเนาะ ตามคำทำนายของปฏิทินโบราณของล้านนาเขามาแดงก็ได้ยินนะครับหลงรักเธอเขาแล้วละไม่ยอดยายีนะ มาโห่ปะเว้ยล่องได้ก็มาโห่นะครับ มาโห่บ้านไหวก็เปิดปะขาก็เปิดเนาะมันดังแต่ละเพลงนี่นะครับตะกี้เขาก็เปิดแฮขึ้นมานะครับ นึกว่ารับกั้งรับหวงได้เปิดเพลงกันนะครับ ปีนี้ลูกน้อยบ่ได้แอลก็เปิ้ลนะครับ ก็คงจะพร้อมแล้วนะครับเจ้าหน้าที่พร้อมไหมครับ เจ้าหน้าที่อบตอยู่ในอำเภอเนาะ คุณเจ้ยรบกันยกกันเอาแล้ว ท่านนายกเนี่ยท่านนายก ครับเดี๋ยวเข้าสู่สนามไปจุดเตียนครับเปิด เอาไหมเนาะ <laughs> กี่ซ้อมครับ แต่กี้
เผ่านายอำเภอบ้านหลวง ท่านณัฐพลอินทศร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวด รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของท้องถิ่นสืบไป 3. เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ 4. เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่กับชุมชนตลอดไป 5. เพื่อด้วยความ ดีในการทำงานกิจกรรมในครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งไว้ ในบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการส่งเสริมนมัส
ท่านนายกเฉลิมชัยอนุยืนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าคาหลวง ท่านนายก ณัฐพลอินทศรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวดท่าน กำนัน พาชัยเขียวดีนะครับกำนันตำบลป่าคาหลวงท่าน กำนันโชคชัยสุขสมกำนันตำบลสวดท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลวง ท่านคณะผู้บริหารท่านสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพนักงานเจ้าหน้าที่ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน และ พุทธศาสนิกชน ผู้มีเกียรติที่มาร่วมกิจกรรมทุกท่านในวันนี้นะครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญมาเป็นประธาน ในการเปิดโครงการส่งเสริมงานนวัตกรรมพระธาตุเมล็ดข้าวประจำปี 2567 ในวันนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานนั้นจะได้ทราบว่า โครงการวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม ขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าเขาหลวงในพื้นที่ตำบลป่าเขาหลวงซึ่ง
ก็ดีแต่มันไปทั่ว มันมีสายแบบเฮาบ่ไปไหนบ่ได้ขาย แม่น แต่วันนี้มันมาขายขายกันต้มไป เฮาบ่ไปไหนเฮาบ่หันแพ้บ่ได้เลย
คัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมานังนิ
หาเน เคหวตุมมิเกเตปุมมาจยันโตเทวาสลา ทลวิสเมยกาคันทัพพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนีวรวดัมมัสสวนกาโลอายัมพตันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพตันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพตันตา
นะโมตัสเลพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาจะมังคลาหุติสัพพทาทวิสัติอหังวันทามิสัพพทาเตสังญาเนนะสิเลนะขันติเมตตาภเลนะจะเตปิโนอนุราสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสเตเจนะวิหิมิโหมิเตชวาเสวนาจะพลนังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยนะปุญญาตาตสัมมาปณิติจาตัมมังกาลมุตตัมมังบาหุสัจจัญญาสิปัญญาวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาหิตัมมังกาลมุตตัมมังมาตาปิตุ ปัตตานังปิกิจิตัมปิตัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยัมพุทธเสโทปริวานายิสุติงสัมมาทิมานันตาลิ
กัญญามาหุสัมมา
ปลมิติอัปปมโนพุทโธอัปปมโนธัมโม
อัปปมันโนสังโฆปมันนา
วัตานิสิลิสัพพนิอาหิวิจิกาจตปฏิโอนาภิจัลภุโมจิกากตเมระคากตเม
ปริตาปฏิ
กัมมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโต
นะโมสัตตนะ
สัมมาสัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวะอัญญังพุทโธเมสารนังวารังเอเตนะ
สัจจวัจเจนะหุนตุเต
ชยมังคลังนัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวารังเอเตนะสัจจวัจเจนะ
หุนตุเตชย
มังคลังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวารังเอเตนะสัจจวัจเจนะมติเตโจจยสิทธิมหิติมหากุณาปริมิตัม ลสะสัพพันนัลยานิวาลนาสัมมันทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวันติสาม
มหาปุริ
สลักขณานุภาเวนะอาสิตยานุปยัญชนะนุภาเวนะอาทุตตละสัตตมังคลัง
นุภาเวนะ
สัพพนาลังสิยานุภาเวนะเกตุมาอาลักขกาเทวตาสัทธาตุเมอนุรักขันตุวติอุณัสสะวิจโยธัมโมโลเก
ไปเอาเป็นตัวอย่างเด้อนี่เด้อนี่ที่เรา
ทำหน้าที่